อ้าวทำไมเป็นลมอ่ะเฮ้ย คือตอนนี้ครูก็บอกว่าเก็บลิปสติกได้
ของใครไม่ต้องเขินอาย มารับคืนไปเลยลูก ถูก นักเรียนสาธิตรามรุ่นห้าสิบสองปูก็ขุนสามรอบพร้อม
ฮิปฮิปฮิปโปโหตัวมันใหญ่
อยากแพ้
อยากแพ้
เพราะว่า
จะได้เต้น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปให้แทนร้อยแก้วอีกแล้วครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับ ปฐมนิเทศของร้อยแก้วครับ คือที่อยากถ่ายให้ดูเพราะอะไรรู้ป่ะเผื่อเด็กที่จะเข้ามาเรียนสาธิตรามรุ่นต่อไปจะได้รู้ว่าวันนี้คือวันปฐมนิเทศก่อนเข้าเรียน ประมาณกี่คนนะอ้อ สี่ร้อยคน
สาม สามร้อย
สามร้อยถึงสี่ร้อยคนน่ะฮะ
เขาบอกว่าเตรียมรถพยาบาลไว้แล้วเผื่อมีเด็กไปล้ม
ล้มล้มเหรอ ไหนลิพาวลิพาวสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาขอบคุณครับ สวัสดีครับช้า สวัสดีครับ ใส่แมสจำหน้ากันไม่ได้เลย นี่สีเหลืองนี่สีร้อยแก้ว ถึงจะบอกว่างี้ครับเขาเดินกันไปเพื่อนี่ฮะไปลานพ่อขุน
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราตามกันไปดูกัน ปัญหาเมื่อกี้รองเท้าขาดต้องไปเอาอีก ลูกก็เดินมาจะไม่ทันเนี่ย
ยังหาลูกไม่เจอเลยอ่ะ
ตอนนี้ครับเรามาถึงที่ลานพ่อขุนแล้วครับแล้วร้อยแก้วอยู่ข้างในกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพิธีถวายตัวเนาะเป็นลูกศิษย์เออเป็นลูกศิษย์ของสาธิตราม
ใช่เป็นลูกพ่อขุน ละลานตาไปหมดเลยว่าเราไม่รู้เราเห็นลูกเขา
ไหนลูกเราเฮ้ย คือยังไงคือเด็กทุกคนจะต้องเดินขึ้นขึ้นทางลานนู้นขึ้นไปไปไหว้แล้วก็ลงมากันอย่างนี้ทุกคนเลยปะ
ไม่เราว่าเป็นตัวแทน
อ๋อเป็นแค่ตัวแทนนั่นประธานรุ่นใช่ไหม
ใช่
ขึ้นไปไหว้ใช่ไหม
ใช่เป็นตัว
แล้วแล้วที่เหลือก็ยืนระลึกถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคมีมีมาหมดอันนี้พี่พี่เรียน อันนี้ลูกครูลูกครู
ลูกครูลูกครู
อันนี้
ไม่ใช่
พ่อพ่อนักเรียน ตอนนี้เป็นตอนที่กำลังถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับแล้วก็จะถวายบังคมกับพ่อขุนรามคำแหงนะครับ
ถวายบังคมครั้งที่ ถวายบังคมครั้งที่สอง
ตอนนี้เขาเป็นการถ่ายรูปหมู่
พ่อน้องร้อยแก้วเองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับพี่สวัสดีครับพ่อครับ คุณพ่อน้องอะไรครับ
น้องของขวัญครับ
ของขวัญครับเดี๋ยวผมตะโกนเรียกให้ครับอ๋อไม่ต้องอยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ตอนแรกอยู่ข้างหน้าหันหลังมามันอยู่ข้างหลัง
จบเลยดูนะเอออ๋อนี่เขาถ่ายรูปกันอย่างนี้
โอเคครับว่าจะเห็นรูป
โอเคสวยสวยสวย แต่ไม่ให้ถอดแมสเนาะ รุ่นนี้แมสเต็มหน้าเลย ภาพประวัติศาสตร์ ยิ้ม โอเคครับตอนนี้ก็ถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับตอนนี้ลูกเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนครับดูหนังหรือนวดหรือว่าจะยังไงกันดีครับหรือว่าจะไปนั่งเฝ้าเหมือนเดิมฮะ
เราเราไปสังเกตการณ์หน้าโรงเรียนก่อน
เอ่อเราไปสังเกตการณ์หน้าเรียนก่อนนะ แม่กาชวนคุณแม่เที่ยวแล้วนะเนี่ย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะตามลูกสาวเราไปกันครับก็มีในในนี้คุณแม่น้องลิเภาแล้วก็แม่น้องร้อยแก้วนะครับส่วนคนนี้เป็นพี่ชายของ
สวัสดีค่ะ
พี่ชายของน้องร้อยแก้ว นี่ครับตอนนี้รุ่นพี่เขาก็พามาแนะนำให้รู้จักห้องพยาบาลเด็กๆก็จะมานั่งดูกันว่าห้องพยาบาลเป็นยังไง เนี่ยเอามาคอยพัดด้วย คอยพัดด้วยครับ เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลมอ๋อดูแลดูแลน้องดูแลน้อง ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หอประชุมนะครับที่ตึกสุโขทัยเพราะว่าจะมามีพิธีการในนี้คือปฐมนิเทศนักศึกษาเดี๋ยวเด็กก็จะเข้ามาที่นี่กันเพื่อมาทำพิธีบายสีใช่ไหมบายสีสู่ขวัญครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าร้อยแก้วจะเป็นยังไง ฮะมาแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่มาเขาให้เราอ่ะไปเข้าห้องน้ำ
อ๋ออ๋อนั้น นั้นเราไปเตรียมตัวเข้าห้องน้ำดื่มน้ำปัสสาวะกันที่เรียบร้อยแก้วมาครับตอนนี้สีชมพูมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอร้อยแก้วแป๊บหนึ่งน่าจะใกล้ๆแล้วเอ้ย เรื่องวิ่งไม่ต้องห่วงร้อยแก้ววิ่งได้อยู่แล้ว อ้าวทำไมเป็นลมอ่ะเฮ้ย ทำไมจะเป็นลมซะงั้น ไปแล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับตอนนี้ร้อยแก้ววิ่งมาเมื่อกี้เด็กมากันร้อน เห็นเดินมามียาดมกันมาหลายคนเลย ปฐมนิเทศที่โรงเรียนนี้เขายิ่งใหญ่จริงๆโอ้โหดูสิทั้งเด็กๆมาและผู้ปกครองที่นั่งอยู่ข้างบนนี่ก็นี่เต็มเลยนะเต็มหอประชุมเลยเนี่ย
ไม่เห็นลูกไหม
ไม่เห็น
เราเห็น
ใส่แมสผูกโบกันเหมือนกันหมดจะไปเห็นยังไง เขาเขาซ้อมอยู่เขาซ้อมว่าถ้าพ่อขุนมาแล้วจะต้องให้เด็กถวายบังคมถามว่าพร้อมไหมมีสามรอบแล้วยังไม่พร้อมเลย อาจารย์กล้วยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โหนี่สวยงามมาเลย
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
ตอนนี้ก็เสลี่ยงที่แห่พ่อขุนกำลังเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะต้องถวายบังคม ตามที่ซักซ้อมกันไว้เมื่อกี้
ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างศิลาจารึกขึ้นเป็นอันแรก
ผู้อำนวยการฝ่ายสวัสดิการเราเนี่ยเลี้ยงดีมากนะคะ เป็นที่รักของบุคลากรโรงเรียนเรานะคะ เพราะว่าเราจัดหามาตลอด โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะพิธีการผูกข้อไม้ข้อมือนะคะก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ เข้าสู่ในช่วงขบวน
ขนาดใส่แมสที่ยังต้องทาลิปอีกเหรอ
คือตอนนี้ครูก็บอกว่าเก็บลิปสติกได้
ฮะ ของใครไม่ต้องเขินอาย มารับคืนไปเลยลูก
เอาอะไรปากกา
ปากกา
ไม่มี
เอาก็ปกติแม่พกอยู่ตลอด
เออ
อ้าว เวลาแม่ไปเลือกตั้ง
เออวางไว้ที่ซุ้ม
อ่ะไหนใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วชูสูงสูง นี่คือการเริ่มต้นของการที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้นะครับเก็บเอาไว้นะ
อบอุ่นดีเหมือนกันครับมีรุ่นพี่คอยดูแล เออ
ยังไม่ให้ลุกไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับใครเสร็จแล้วนั่งลงก่อน
ไปไหมยังยังไม่กลับเหรอ
นั่ง สี่
อยู่อีกเหรอ ยังไม่กลับใช่ไหม ยังไม่กลับ นี่เขากำลังจะบูมนะครับ
นักเรียนสาธิตรามรุ่นห้าสิบสอง บูมพ่อขุนสามรอบพร้อม บูมพ่อขุนสามรอบพร้อม สามสี่ ต่อไปพี่ๆจะบูมขอบคุณน้องๆเหมือนกันนะครับ
โอ้โหพี่ๆนี่บูมเข้มแข็งมาก
ปรบมือให้กับพี่ๆทุกคนครับ ขอให้นักเรียนทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ถ่ายรูปคู่กับเพื่อนหน่อยหนูชื่ออะไรนะครับจุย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  ฮาคาฮาชิเอ้ยเราโอเคโอเคโอเคครับได้เลยครับ เอาจะออกไหมล่ะเอา ออกไหมล่ะ เอ้ยเอาไอ้เนี่ยยูทูบเลย ไม่เป็นไร บับเบิ้ลอยู่อยู่อยู่ในกล้องมาหลายทีแล้วนะบับเบิ้ล ครับ โอ้ อ่าบับเบิ้ลยิ้ม พรุ่งนี้พรุ่งนี้มั่งค่อยกลับเนี่ยพรุ่งนี้มั้งฮะ ไม่กลับพรุ่งนี้ไปเลยเหรอร้อยแก้วไอ้เชาอีฟด้วย ทำไมมีอีฟอีฟด้วย อีฟอีฟต้องอีฟอีฟเหรอครับอีฟอีฟโอเคอีฟอย่างเดียวก็ไม่ได้อีฟอีฟโอเคครับ ทำไมเหรอครับได้ครับคุยคุยได้ ได้แล้วเนาะ โอ้คุณครูน่ารักมากฮะเมื่อกี้ผมฟังดูฮาจังเลยสงสัยอยู่ไปคงจะฮานะครับ เอาเหรอครูตบมุกเก่งมากด้วยเหรอ อันนี้อันนี้เป็นคลิปที่ร้อยแก้วไม่ได้เปิดคลิปเลยครับแต่ว่ามาปิดคลิปให้หน่อยแล้วกันอ่ะปิดคลิปให้หน่อย
วันนี้นะคะร้อยแก้วปฐมนิเทศเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะร้อยแก้วเป็นลูกพ่อขุนเต็มตัวแล้ว รู้สึกแบบดีมากแล้วร้อยแก้วจะบอกอะไรไว้ให้เลยนะ กิจกรรมวันนี้คือมันจะมีทั้งในห้องแอร์แล้วก็แบบพี่ๆเขาพาทัวร์ร้อยแก้วชอบแบบในห้องแอร์ไม่ใช่เพราะว่ามันเย็นนะ แต่เพราะว่ามันมีกิจกรรมแบบสนุกมันเป็นแบบเกมสนุกเยอะมากเลย ต้องให้จับคู่เล่นกันเป็นทีมหนูอะเล่นปังชุบกับเพื่อน เล่นห้ารอบหนูแพ้ไปแล้วสี่รอบหนูก็ขึ้นไปเต้น
อ๋อชอบตรงที่ได้เต้น
ใช่
ไหนเต้นยังไงเต้นให้ดูสิ
เธอเธอเธอ คือมันจะเป็นฮิปโปอ่ะ ตอนแรกเล่นไก่ย่างถูกเผา ได้แล้วได้แล้ว เย้จบแต่ตอนนี้เต้นฮิปโปเพราะว่า ฮิปฮิปฮิปโปโหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 เล่นเต้นแบบนี้สองรอบ
อยากแพ้
อยากแพ้
เพราะว่า
จะได้เต้น และถ้าใครชอบให้ไรแก้วพามาดู
โรงเรียน
มามาดูโรงเรียนใหม่ของไรแก้วอยากให้ทำคลิปอีกอยากให้พาทัวร์โรงเรียนอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนคอมเมนต์มาเลยและไรแก้วก็จะมาทำให้และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบายถึงแม้จะไม่ได้เปิดแต่หนูก็ได้ปิดนะ